จังหวัดอำนาจเจริญค่ะเพิ่นจัดงานมือคลายมือสถาปนายุวกาชาดไทย ครบรอบ 104 ปี ยุวกาชาดไทยร้อยดวงใจด้วยจิตอาสาและพิธีปฏิญาณตน และกสวนสนามยุวกาชาดประจำปี 2569 ค่ะ ที่โรงเรียนอำนาจเจริญอำเภอเมืองอำนาจเจริญ นายเสนีสมเขียวหวานผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญ ในฐานะนายกยุวกาชาดจังหวัดอำนาจเจริญ เป็นประธานในงานวันคล้ายวันสถาปนายุวกาชาดไทย ประจำปี 2569 ภายใต้แนวคิด 104 ปียุวกาชาดไทยร้อยดวงใจด้วยจิตอาสา พร้อมประกอบพิธีปฏิญาณตนและสวนสนามของสมาชิกยุวกาชาดค่ะสำหรับการจัดงานในเทื่อนี้สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดอำนาจเจริญ ได้ร่วมกับหมู่ยุวกาชาดชมรมอาสายุวกาชาดและกะสถานศึกษาในจังหวัดจัดขึ้น เพื่อให้ผู้บังคับบัญชาและกะสมาชิกยุวกาชาดตระหนักฮอดความสำคัญของกิจการยุวกาชาดส่งเสริมการจัดกิจกรรมในสถานศึกษา เปิดโอกาสให้เยาวชนค่ะได้แสดงพลังจิตอาสา และการบำเพ็ญประโยชน์เพื่อสังคมอย่างต่อเนื่องค่ะ